การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ 694 Andros Rat วะไอสัตว์ประหลาดนี่ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ ดิสเลอร์นั้นเริ่มร้องออกมาอย่างกับคนบ้า เธอพยายามที่จะใช้ขวานของเธอตัดใยแมงมุมพวกนั้น แต่กอนรอสนั้นเป็น monster ชื่อสีเขียว ไม่ว่าดิสเลอร์จะพยายามยังไง เธอก็ไม่สามารถทำอะไรกับใยที่พันรอบตัวของเธอได้ นี่ เจ้าเป็นผู้ศรัทธาอย่างนั้นหรือ แกนรอสเห็นเครื่องหมายสีเขียวบนหน้าอกของฉางเย่ เขาไต่ลงมาดูใกล้ๆเพื่อให้เห็นชัดเจนมากขึ้น เครื่องหมายนี้ priest ที่โบสถ์เป็นคนให้กับฉางเย่และสาวๆมา ในตอนที่พวกฉางเย่เก็บค่าชื่อเสียงมาเป็นคู่ควร แกนรอสเองก็โยนเครื่องหมายนั้นกลับไปให้ฉางเย่และขยับก้นไปมานิดๆ ในตอนนั้นใยที่พันรอบตัวของพวกเขาก็คลายลง และพวกเขาก็สามารถกลับมาขยับได้อีกครั้ง ดิสเลอร์เองก็หยุดด่าทันที ตอนนี้เธอจ้องไปด้านหน้าราวกับเจอสมบัติ ฉางเย่พยักหน้าแล้วก็พูดขึ้น เรามีเรื่องด่วนต้องไปหาแอนดรอส มนุษย์ไม่มีใครสามารถเข้าพบกับเทพของเราได้ แม้แต่พวกเราเองก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นอะไรที่ทำให้เจ้าคิดว่าเจ้ามีสิทธิ์ได้เข้าพบล่ะ แกนรอสได้สลัดใยของมันทิ้งและไปนั่งลง แต่ตาของมันยังคงจ้องมาที่พวกฉางเย่ ชัดเจนแล้วว่ามันคงไม่ยอมให้พวกฉางเย่เข้าไปในปราสาทได้ ฉางเย่เผยสีหน้าจริงจังออกมาและพูดขึ้น เราได้คำสั่งมาจากแคทเธอรีนาให้ส่งคำพูดสุดท้ายให้กับแอนดรอส แคทเธอรีนางั้นเหรอ เจ้าหญิงที่ถูกลักพาตัวไป แกนรอสทำตาโต เขาดูเหมือนช็อก เธอตายแล้วงั้นหรือ ฉางเย่พยักหน้าและพูดขึ้น โชคร้ายที่เป็นแบบนั้น เธอมีคำพูดสำคัญที่จำเป็นต้องบอกกับแอนดรอส และเธอเองก็บอกว่าให้เราเป็นคนไปบอกกับเขา เราเลยต้องพบกับแอนดรอสเป็นการส่วนตัว ในตอนนั้นแกนรอสก็เริ่มคิด หลังจากนั้นสักพักเขาก็พูดขึ้น แคทเธอรีนาแม้ว่าเธอจะเป็นลูกสาวของเทพ แต่เธอก็เกิดขึ้นมาช้าเกินไป ข้าเป็นคนคอยดูแลเธอ เธอน่ะเป็นเด็กฉลาด และมีจิตใจดี แต่ข้าไม่รู้ว่าทำไมหรือตอนไหน อยู่ๆเธอก็ได้เปลี่ยนไป เธอเปลี่ยนไปมากจนกลายมาเป็นอีกคน และตอนนี้ข้าก็ยังไม่เชื่อว่าเธอได้จากไปแล้ว แกนรอสเดินไปรอบๆใยสักพักและพูดขึ้น เอาล่ะ ตามข้ามา แมงมุมตัวนั้นเริ่มเดินนำพวกฉางเย่ไปยังปราสาท แม้ว่าปราสาทที่ลอยอยู่บนฟ้านี้จะมีขนาดใหญ่และกว้าง แต่มีแค่เพียงไม่กี่ตัวที่อาศัยอยู่ในนี้ ไม่มีวี่แววของคนรับใช้ มีแค่แมงมุมหน้าคนที่เดินกระจัดกระจายไปทั่ว โดยมีชื่อบนหัวว่าลูกของแอนดรอส พ่อของพวกมันเนี่ยเก่งเรื่องทำลูกจริงๆเลย มันมีลูกชายและลูกสาวจำนวนมาก ชัดเจนแล้วว่าแกนรอสนั้นพอมีอำนาจอยู่บ้างในปราสาทแห่งนี้ ในตอนที่เขาเดินผ่านห้องโถง ลูกชายและลูกสาวเหล่านั้นต่างก็พยักหน้าให้กับแกนรอสเพื่อแสดงความเคารพ พวกนั้นยังมองมาที่พวกฉางเย่ด้วยท่าทีสงสัยด้วย หลังจากเดินผ่านห้องโถงมาสักพัก ในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงปราสาทขนาดใหญ่ แม้ว่าปราสาทแห่งนี้จะลอยอยู่บนท้องฟ้า แต่การออกแบบของกำแพงและเพดานนั้นดูธรรมดา ไม่ได้วิเศษอะไรเลยสักนิด มันเป็นเหมือนโบสถ์ขนาดใหญ่ซะมากกว่า เมื่อเข้าไปในปราสาท ฉางเย่และสาวๆนั้นก็เห็นแมงมุมหน้าคนขนาดใหญ่กำลังหลับไหลอยู่ที่กลางห้องโถง ถ้าแกนรอสมีขนาดพอๆกับภูเขา งั้นแมงมุมตัวนี้คงมีขนาดภูเขาสองลูก เขามีตัวที่ใหญ่เอามากๆ เขามีชื่อว่าแอนดรอส Spider God Celestial Humanoid Level ไม่ได้ระบุ HP ไม่ได้ระบุ บันทึก บรรพบุรุษของสไปเดอร์แมน เขารับใช้ God of Light มาก่อน เขาได้รับพลังของเทพมา โห ตัวใหญ่จริงๆเลย ดิสเลอร์เริ่มพึมพำกับตัวเอง จากนั้นเธอก็ได้กระซิบขึ้นมา มันต้องเจ๋งแน่ๆ ถ้าฉันเอาแมงมุมเนี่ยมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ เฮ้ ยายตัวเล็กเนี่ยมักจะมาพร้อมกับความคิดแปลกๆอยู่เสมอเลย ท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่ มนุษย์เหล่านี้ได้รับฟังคำขอสุดท้ายของแคทเธอรีนามาให้ท่าน แกนรอสลดขาทั้งสี่ข้างด้านหน้าลง เพื่อโค้งให้กับแอนดรอส จากนั้นก็ได้พูดเล่าเหตุการณ์อย่างสุภาพให้กับแอนดรอสฟัง แคทเธอรีนาจากไปแล้วงั้นหรือ เสียงที่ดูหงุดหงิดดังขึ้นมา และดวงตาของมันก็เปล่งประกายราวกับสายฟ้าที่โผล่ขึ้นมาในท้องฟ้า มันทำให้พวกฉางเย่ถึงกับขนลุก บอสระดับเคเลเซียมมองมาที่พวกฉางเย่ จากนั้นจึงได้ถามออกมา พวกคนนอก ลูกสาวของข้า เธอตายแล้วงั้นหรือ โชคร้ายที่เป็นแบบนั้นท่านเทพ ฉางเย่เองก็ยังคงเงียบอยู่สักพัก จากนั้นเขาได้ทำท่าเคารพออกมาและบอกคำพูดก่อนตายของแคทเธอรีนาให้กับแอนดรอสฟัง อะไรนะ แอนดรอสหงุดหงิดพร้อมกับยืนขึ้น ไอ้ปีศาจบัดซบนั่น มันกล้าดียังไงถึงมาแตะต้องลูกสาวของข้า ลูกสาวที่น่าสงสารของข้า ขอให้เทพแห่งแสงอวยพรเจ้า นี่ข้าทำอะไรลงไป ในตอนที่แคทเธอรีนาต้องการข้ามากที่สุด ข้ากลับคิดว่าข้าทิ้งเธอด้วยมือของข้าเอง ข้าคิดว่าเธอเปลี่ยนไป ที่แท้เธอก็ถูกควบคุม โชคร้ายที่บอสระดับเคเลเซียลตัวนี้มีความสามารถแค่ระดับเคเลเซียล เขาไม่ใช่เทพตัวจริง ขอบคุณพวกเจ้ามาก นักผจญภัยที่เดินทางมาจากที่แสนไกล ยังไงซะ แอนดรอสก็มีชีวิตมานานจนเขาลืมไปแล้วว่านานเท่าไหร่ เขาสงบลงหลังจากที่เศร้าอยู่สักพัก จากนั้นเขาจึงได้พูดขึ้น ขอบคุณที่เดินทางมาไกลเพื่อส่งข่าวนี้ให้กับข้า เจ้าทำให้ข้ารู้ตัว ข้ารู้ตัวแล้วว่าข้าเป็นพ่อที่ไม่ดี ข้าได้ทำให้ลูกสาวตัวเองต้องตาย ติง คุณได้ทำ quest Super Urgent News สำเร็จ ได้รับ EXP 5 ล้านหน่วย แม้ว่าจำนวน EXP จะได้ไม่น้อย แต่มันก็ไม่พอที่จะทดแทนเวลาที่พวกเขาได้เสียไปในการเพิ่มค่าชื่อเสียง แอนดรอสเหยียดเท้าของมันออกมา และแตะอากาศตรงหน้า จากนั้นก็ได้พึมพำบางอย่าง เหมือนกับร่ายเวทมีแสงสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วน พุ่งออกมาจากปลายขาของเขา แล้วก่อตัวเป็นหน้าจอตรงหน้าของเขา หน้าจอนั้นเผยให้เห็นปีศาจตัวสีแดงดำซึ่งมีสองเขาบนหัว และปีกค้างคาวอยู่ที่หลัง มันนั่งอยู่บนลานแล้วคำรามขึ้นมา แอนดรอสได้คำรามออกมาด้วยความโกรธ หน้าจอตรงนั้นสั่นสะเทือนแล้วก็แตกเป็นชิ้นๆ ท่านเทพ ใจเย็นๆก่อน แกนรอสรีบคุกเข่าและพูดขึ้นในทันที แอนดรอสเริ่มสูดหายใจเข้าออก ดูเหมือนมันจะแก่เกินไปที่จะโกรธแล้ว มันมองมาที่ฉางเย่และสาวๆ นักผจญภัย ข้าได้ใช้พลังส่วนหนึ่งของข้า และได้รู้ตัวคนที่ฆ่าลูกสาวของข้าแล้ว แต่ข้านั้นต้องอยู่ที่นี่เพื่อให้อาณาจักรแห่งนี้ปลอดภัย ดังนั้นข้าจึงจากไปไหนไม่ได้ ข้าขอร้องพวกเจ้า โปรดฆ่าปีศาจตัวนี้ให้ข้าที ติง แอนดรอสมี quest ให้กับคุณ แอนดรอส แรช คุณจะรับไหม ทั้งห้าคนมองหน้ากัน แล้วก็รีบกดรับ quest ทันที อ่ะ เอานี่ไปกับเจ้าด้วย แอนดรอสเอาหยกให้กับฉางเย่ จี้หยกนี้มีพลังส่วนหนึ่งของข้าอยู่ ใช้มันเมื่อเจ้าเผชิญหน้ากับพอลแลก The Manipulator แม้ว่าข้าจะไปกับพวกเจ้าไม่ได้ ข้าก็ไม่ยอมปล่อยปีศาจนั้นไปแน่ๆ ติ้ง คุณได้รับไอเทม Andros Jade Pendant Andros Jade Pendant Consumable ใช้เรียกเงาของ Andros ออกมา มันจะช่วยคุณโจมตี Pollack the Manipulator คุณจะใช้มันได้ก็ต่อเมื่อ คุณอยู่ห่างจาก Pollack the Manipulator ไป 50 เมตร หลังจากมอบ quest เสร็จ แอนดรอสก็เอาหน้ามุดเข้าไปที่ขาของมัน และขอให้ฉางเย่และสาวๆออกจากที่นี่ คำพูดที่ว่าขอนั้นก็คือไล่พวกฉางเย่ออกไปจากปราสาท แต่มันก็พอเข้าใจได้ เพราะเขาเพิ่งเสียลูกสาวที่รักไป เขาจะไปดีใจได้ยังไงกัน ฉางเย่เองก็เปิด quest ขึ้นมาดู และมองไปยังรายละเอียด quest Andros Ratch ความยากระดับ A คำอธิบาย แอนดรอสต้องการให้คุณไปฆ่า Pollack the Manipulator เพื่อแก้แค้นให้กับลูกสาวของเขา คุณสามารถหา Pollack the Manipulator ได้ที่ Dark Mist Canyon ภายในแผนที่ Forest of Clouds จำไว้ ปีศาจนั้นไม่ได้จัดการลงได้ง่ายๆ คุณควรจะเอาเพื่อนไปเพิ่ม ความสำเร็จฆ่า Pollack the Manipulator 0/1 เจ้าโง่เย่ quest นี้มันระดับ A ไม่ใช่หรือไง เป็นไปได้ไหมว่าบอสนั้นอยู่ระดับ Ethereal เดเตอร์สโนถามออกมา ถ้าเป็นแบบนั้น งั้นพวกเราก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเดินทางมาไกลแบบนี้ ฉางเย่จึงส่ายหน้าและพูดขึ้น quest นี้ระดับ A แทนที่จะเป็น S ก็เพราะว่าเราได้ไอเทม quest มา เขาได้หยิบเอา Andros Jade Pendant ออกมาให้สาวๆดูหยกเนี่ยสามารถเรียกเงาของบอสระดับ Celestial ออกมาได้ บอสนั่นคงไม่อ่อนแอแน่ๆ ด้วยพลังของบอสระดับ Celestial ที่ฝั่งฉางเย่มี ความยากของ quest เลยลดลง ทั้ง 5 คนนั้นได้วาร์ปกลับไปที่ Soron's Castle จากนั้นจึงได้เดินทางจาก Soron's Castle ไปยัง Forest of Clouds เหตุผลหลักที่พวกเขาไม่บินไปที่จุดหมายเลยเพราะว่าแผนที่ก่อนหน้านี้มันบินไม่ได้ ท้องฟ้าน่ะเต็มไปด้วยใยแมงมุม ซึ่งทำให้พวกเขาช้าซะยิ่งกว่าเดินทางด้วยเท้าอีก อีกอย่างการต้องโดนใยแมงมุมพันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ แผนที่เลเวล 150 นั้นมีขนาดใหญ่เอามากๆ พวกฉางเย่ใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงกว่าจะออกจากมาไกอา Forest ได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องเดินทางข้ามพลักแลนด์โดยใช้เวลากว่า 7 ชั่วโมง กว่าที่พวกเขาจะมาถึง Forest of Clouds Forest of Clouds นั้นก็เป็นไปตามที่ชื่อของมัน ทุกส่วนของป่านั้นมีสีเขียว ด้านบนป่านั้นเต็มไปด้วยเมฆหมอก หมอกพวกนั้นเหมือนกับโลกที่คอยห่อหุ้มป่าเอาไว้ การเดินทางในป่านั้นจึงทำให้มองเห็นได้ค่อนข้างยาก โดยพื้นฐานแล้วผู้เล่นจะมองได้ไกลไม่เกิน 10 เมตร ในขณะเดียวกัน ความเร็วในการเคลื่อนที่ของพาหนะบินได้นั้นก็เร็วสุดๆ ในตอนที่คุณรู้ตัวว่ากำลังจะชนบางอย่าง มันก็สายเกินไปแล้ว การเบรกทันทีนั้นคงไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ โชคดีที่ฉางเย่และสาวๆนั้นมี minimap นำทาง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องกังวลว่าจะหลงทาง แต่พวกเขาก็ยังพบกับพวก monster ตามทางด้วย บางครั้งก็ไปเจอกับฝูงนก แล้วเริ่มการต่อสู้กับพวกมัน แต่ monster ส่วนมากในแผนที่ขนาดใหญ่นี้ เป็น monster ระดับธรรมดา monster คงมีชะตาที่ต้องตายเมื่อต้องเจอกับพวกฉางเย่ ไม่นาน พวกฉางเย่ก็สามารถฆ่าฝูงนกพวกนั้นลงได้ เพราะพวกเขานั้นมีจุดหมายที่ชัดเจน ฉางเย่และสาวๆจึงไม่หยุดจนกระทั่งมาถึงที่ Dark Mist Canyon แต่หุบเขานี้ดูเหมือนจะยิ่งแย่กว่าเดิมซะอีก หมอกสีดำนั้นหนาซะจนทำให้ทั้งหุบเขาเหมือนกับเต็มไปด้วยหมึกสีดำๆ ในตอนที่พวกเขาก้าวเข้าไปในหมอกนั้น พวกเขามองไม่เห็นแม้แต่นิ้วของตัวเองเลย แม้แต่แผนที่เองก็ยังดำไปด้วย ไม่มีทางที่พวกฉางเย่จะเดินหน้าต่อได้ สิ่งเดียวที่เห็นได้ก็คือ 3 เมตรจากพื้น การบินสูงเกินกว่า 3 เมตรนั้นแปลว่ามองไม่เห็นเลย และเพื่อหลบเลี่ยงการชนกับกำแพงหรืออะไรก็ตาม ฉางเย่และสาวๆจึงต้องลงมาเดินทางที่พื้นแทน เหตุผลที่ว่าทำไมระบบจึงให้พาหนะบินได้แก่ผู้เล่น ก็เพื่อที่จะให้เดินทางได้เร็วขึ้น พวกเขาไม่ได้ให้ของพวกนั้นมา เพื่อให้ผู้เล่นหลบเลี่ยง monster เพียงเพราะพวกเขาขี้เกียจ ข้าได้กลิ่นของเลือดที่อยู่ในตัวเจ้า มีเงาขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากหมอกสีดำ เพราะส่วนด้านบนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปนั้นยังคงอยู่ในหมอก ฉางเย่และสาวๆจึงไม่รู้ว่า monster ตัวนี้สูงขนาดไหน พวกเขาไม่รู้ว่า monster มีหน้าตาเป็นยังไงด้วย แต่พวกเขาเห็นว่ามีเกล็ดปลาขนาดใหญ่อยู่ทั่วตัวของมัน กล้ามเนื้อของมันก็โคตรจะกำยำ พวกมันดูเหมือนหินซะมากกว่า มันยังมีหนามแหลมๆ7อันโผล่ออกมาจากหลัง ปีศาจตัวนี้มีหางที่ยาวเหมือนกับหางของแมลงป่อง มันส่ายไปมาราวกับว่าเป็นงู มันมีชื่อว่า Dark Mist Divine Punisher Elite Demon Level 164 HP 4,920,000 Defense 6,640 Melee Attack 42,966 ถึง 52,966 skill ที่ 1 Tail Sting ใช้หางที่เต็มไปด้วยพิษโจมตีเป้าหมาย ทำ damage เงา 100%เป้าหมายที่โดนโจมตีจะโดนลดพลังโจมตี 10%เป็นเวลา 15 วินาที skill ที่ 2 Flying Bone Puncture ใช้กระดูกที่หลังยิงใส่เป้าหมาย ทำ damage เงา 100%ถ้าเป้าหมายโดนโจมตีขณะติดพิษ เป้าหมายจะได้รับ damage เพิ่มอีก 50% skill ที่ 3 Dragon's Flame พ่นระเบิดไฟไปด้านหน้า ทำ damage ไฟ 20,000 ใส่ทุกเป้าหมาย ที่อยู่ในระยะทุกๆ 3 วินาที โห monster โผล่ตัวออกมาใส่ดิสเลอร์ แล้วก็เริ่มโจมตีด้วยกรงเล็บของมัน ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวเข้าใส่ตัวของยายตัวเล็ก เธอก็ได้รับ damage 40,000 ทันที ยายตัวเล็กตกใจ แล้วก็เริ่มกระโดดด้วยความลนลาน จากนั้นเธอจึงได้ตะโกนหาฉางเย่ แทงกากล่อ monster ไปหานายเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ monster ระดับสูงนั้นเริ่มโหดขึ้นเกินจะรับมือแล้ว พลังโจมตีของมันก็สูงถึง 40,000 ผู้เล่นทั่วไปคงตายทันที ด้วยการโจมตีแค่เพียง1หรือ2ครั้ง